สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา vlog เที่ยวโคราช1วันกัน
กับพวกเราสองคนปนินและยา
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มต้นเดินทางจากหน้ามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ไปยังลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีด้วยรถสองแถวสาย7แล้วก็จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อนำไปไหว้สักการะบูชาคุณย่าโมค่ะ ในทุกๆ ปีวันที่ 23 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน จะมีการจัดงานวันฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารี บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด ในงานจะมีการแสดงแสงสีเสียง รำบวงสรวงคุณย่าโม มีตลาดน้ำและอีกมากมาย พอเราสักการะบูชาคุณย่าโมเสร็จแล้ว เราก็จะไปที่ประตูชุมพลค่ะ ประตูชุมพล ถ้ารอดหนึ่งครั้ง เชื่อว่าจะได้กลับมาที่โคราช แต่ถ้ารอดสองครั้ง จะได้ทำงานอยู่ที่โคราช แต่ถ้ารอดสามครั้ง ก็จะได้คู่ครองเป็นคนโคราช ที่เห็นนี้จะเป็นการรำแก้บนเพลงโคราช
บริเวณคูน้ำก็จะมีจุดปล่อยปลาให้อาหารนกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปเช่ารถจักรยานยนต์ ร้านจะอยู่ห่างจากอนุสาวรีย์เพียง 600 เมตรค่ะ
ค่าเช่าวันละ 300 บาท พร้อมหมวกกันน็อก จากนั้นเราก็จะขี่รถจักรยานยนต์ไปยังอาร์ตแกลเลอรี่ค่ะ เพื่อแวะชมภาพถ่ายเมืองโคราช เป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม จัดกิจกรรมเวิร์กช็อป อบรม และการแสดงออกทางด้านทักษะความสามารถสำหรับนักเรียน เยาวชน และประชาชนทั่วไป เข้ามาถึงนะคะก็จะมีพื้นที่ให้เราได้ชม 2 อาคารค่ะ อาคารที่ 2 จะแสดงภาพวาดศิลปะถาวรด้วยเทคนิคสีชนิดต่างๆ ของศิลปิน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ อีกทั้งยังใช้ในการจัดแสดงเทศกาลที่มีศิลปะหมุนเวียนด้วย อาคารที่ 1 อยู่ทางทิศตะวันตกชั้นที่ 1 ของอาคาร หลังนี้จะแสดงนิทรรศการเมืองโคราช เล่าถึงประวัติสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และยังมีนิทรรศการหมุนเวียนที่เป็นเวิร์กช็อปให้ได้ฝึกทักษะด้านความสามารถ บริเวณชั้นที่ 2 จะจัดแสดงนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับราชวงศ์จักรีของไทย และรูปแบบเงินตราที่ใช้ในแต่ละรัชสมัย มีแนวนางงาม ศิลปะร่วมสมัย กับอาจารย์กฤษงามสม ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์จากรูปทรงของแมวโคราช ที่มีความพลิ้วไหวเหมือนร่างกายมนุษย์ที่นี่เปิดให้เข้าตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น จากนั้นเราก็จะเดินไปยังวัดที่อยู่ตรงข้ามของอาร์ตแกลเลอรี่ค่ะ ซึ่งก็คือวัดพายัพ เราจะไปไหว้สักการะบูชา ดูหินย้อย นับเป็นหนึ่งในวัดที่อยู่ในกำแพงเมืองโคราช เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถือเป็นอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ
หรือที่คนรู้จักกันทั่วไปคือในนามอารามหลวงแห่งเทพพายัพ คาดกันว่าวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่และทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้จะเป็นการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมา แต่ก็มีศาสนสถานที่มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก ไฮไลท์ของวัดพายัพคือถ้ำหินย้อยนั่นเอง ถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้เข้ามาชมความสวยงามของถ้ำหินย้อย และสักการะบูชาพระพุทธรูปโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองที่มีอายุกว่า 300 ปีถือว่าพลาดมากๆ ถ้ำที่นี่เป็นถ้ำจำลองนะคะ แต่มีความเหมือนจริงมาก เพราะทำจากหินย้อยจริง ๆ ติดที่ปูนทำให้มีความแข็งแรงของถ้ำ อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ อยู่ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ
จากนั้นแล้วก็จะไปต่อกันที่สวนน้ำบุ่งตาหลัวค่ะ เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครึ่ง เป็นสวนสาธารณะอยู่ใจกลางเมืองโคราช เป็นสถานที่พักผ่อนและมีผู้คนมาทำกิจกรรมมากมาย ทั้งมาวิ่ง ปั่นจักรยาน มีจักรยานให้เช่าชั่วโมงละ 20 บาท ระบายสีเริ่มต้นที่ 20 บาท เต้นแอโรบิก ให้อาหารปลาถุงละ 10 บาท และพายเรือคายักชั่วโมงละ 100 บาท ประวัติบุ่งตาหลัว แต่เดิมเป็นหนองน้ำที่ตำบลหนองไผ่ล้อม ซึ่งเป็นตำบลเก่าแก่ในอดีต โดยที่เมื่อก่อนมีชาวบ้านอพยพมาตั้งบ้านเรือนบริเวณหนองน้ำและมีชาวบ้านจำนวนเพิ่มมากขึ้น ขนาดของแหล่งน้ำจึงไม่เพียงพอ จึงมีการขุดเพิ่ม โดยมีตาหลัวซึ่งเป็นอดีตข้าราชการในกองทัพภาคที่ 2 เป็นผู้เริ่มให้พัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้แก่ชาวบ้านและข้าราชการที่อาศัยแหล่งน้ำนี้อยู่เป็นประจำจนกระทั่งตาหลัวเสียชีวิต จึงได้มีการตั้งชื่อแหล่งน้ำแห่งนี้ว่าบุ่งตาหลัว
ช่วงค่ำเราก็จะไปต่อกันที่ตลาดนัดเซฟวันตลาดนัดกลางคืน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ทางตลาดก็จะมีรถรางให้สำหรับคนที่มาเดินตลาดนะคะ โซนนี้เป็นบริเวณตลาดขายอาหาร มีบูธขายอาหารด้านนอก และเป็นศูนย์อาหารนั่งทานด้านในได้นะคะ โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือสองและของใช้ต่างๆ มากมาย สำหรับการท่องเที่ยวหนึ่งวันนี้ ใช้งบไม่ถึง 500 บาทเองค่ะ
สำหรับใครที่มีวันหยุดว่างเพียง1วันก็สามารถมาเที่ยวตาม vlog ของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ